นี่ครับ เป็นยังครับเป็นยัง
วันนี้มาเซ็กไดปันครับ ว่าจะมา เซ็กดอกเบสครับวันนี้ดอกเบสขาด
ครับผม ดอกขาดครับเมื่อมีโหดหด
ขาดดอกเดียว ตู้ทางขวาครับตู้ข้างล่างดอกเบส
นี่ครับตู้นี้แหละ มันบ่มีบังเปิดห้องก็จะได้เจาะผ้าหลังครับ อันดับแรกเราต้องเฮ็ดจังไดก่อนหัวหน้า
อันดับแรกเขาต้องเอาดอกปันออกก่อนครับเพราะว่า
ครับผม
สถานที่มันแคบครับมัน เจาะบ่ได้ แท่นไหนปันมันติดหลังตู้ครับ
ต้องยับเครื่องปั่นออกครับ พามาเบิ่งดอกมันขาดครับ นี่ครับ โอบอ้อมครับ โอบอ้อมแต่หมวกครับแต่ว่าดอกมัน เป็นยี่ห้อหยังบ่รู้จักกันครับ เดี๋ยวให้เพิ่นแก้วไปก่อนครับ ดอกคนละเกรดครับรถคันนี้ อันนี้เป็นยูโรครับ18 นิ้ว 8 ใบครับ หน่วย2เขาก็เอาลงแล้วครับ นี่ก็จะเป็นเทอร์โบ18 นิ้ว ตู้ก็เป็นของจอเศร้าครับ
ฮะ ไปเบิ่งว่าทางนี้อายนี่รอดได้ปันนั้นอยู่ขาง
ระวังงูได้อยู่หันนะ
รอดได้ปันนี่มันแท่นได้ปัน
นี่ครับอันนี้ก็ลูกน้องครับ ลูกน้อง มากองนะ
ไปเลย อันนอดได้ปั้นเห็นไหมนอดแท่นได้ปั้นเห็นไหมอาจจะหันเรื่องคือมันไปเบิ่งดูอันนั้นอยู่บ่
มันมี2ตัวได้ไหม
เดี๋ยวมันไปเบิ่งข้างไอด้วย นี่ตัวนี้ เห็นว่า
มาครับพ่อมาครับ มาอยากเป็นลูกน้องน้ำ เอากุญแจมาได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
<laughs> ไอ้บักตูมได้ไหม <laughs> ยังไง
ถ้าลองขึ้นไปหาลูกไอ้เจ็บจับไปเลย
นี่ สุดเครื่องปรุงบ่มีอย่างไรครับ มันเป็นสุดอนาล็อกอยู่ครับตอนนี้ มิกที่ใส่ก็จะเป็น เซาครับ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
เซาครับ EFX 12 คอร์ดก็จะเป็นเซาเบสครับตัวนี้ครับ กลางแหลมครับ ส่วนเบสตัวนี้ครับ เป็นระบบ3ทางครับ
โอเค แจ๋ว
มีคอมเพรสเซอร์ power ที่ใส่กันที่มีอยู่5แท่นครับ มีจอเศร้า3แท่น
เอาไว้เจอนี่ เอาที่สู้กูเลยบอก
ก็กว้างครับเล่นสดได้ครับ เล่นไล่พินได้ ด้านหลังที่มีอยู่2ดอกครับ ตักเป็ด ทีมงานแนวกัน เต็มที่ครับ
เอาเล็กนี่เลยบอก
เอาเล็กก็ได้เอาเล็กก็ได้
เจ้าต้องงัดแดนฟังเครื่องปั่นเนาะทำไม
มาละอันนี้งัดตะบุนออก
เพราะว่าฟังอันนี้มันติดทอ
วาง
ติดทอ
นี่ไหม หรือมันยาวเวอร์
แสลงอะแสลงดีกว่า
เอาแสลงน้ำมากัน
นี่
ถือไปเลย
ถือน็อตป่ะ
ถือน็อตได้หรอ ถือน็อตเป็นจอด ถือน็อตเป็น ดังฟุกฟุกฟุกฟิกฟิก นั่น
จอไม่ก็ได้เอาสะบันจอไหมจอห้ามมาฟังนี้ นี่สะบัน จอมันเลยน็อตตัวนั้นมา
พี่บอก
เออนั่นแหละ ข้าว่าจิ๊กซอว์เขาได้ ครับข้างหลัง นี่ก็สิเป็น ขยายหน่วย2ครับ ท่านนี้ครับเบส2ครับเบส2แท่นครับ คัด เป่าฝุ่นแม่นี่ ครับเบสนี่จะเป็น ฟูบิทครับ บอร์ดฟูบิทฟูบิท เดี๋ยวปั๊มลมเราไปเสียบ มีระบบ soft start ครับนี่ ประกอบเองครับ โลโก้จอซาวครับ
เสียบฟัง เสียบส่วน
ยูมาเอาพี่ครับยูมาทางนอกเลย
ฟังได้เลย ไปทางคุณบ่
นี่ปักลอยอยู่นะเดี๋ยวหาปักลอยกัน นี่ปักลอยไว้ละไว้ละ นี่ครับ ท่านนี้ก็เป็น ฟูบิดคือกันครับแต่ว่าแท่นี้ครับกลาง แห้งครับตัวนี้แห้ง กลางออกเด่นครับ สุดยอดครับ ของแป้งตัวนี้ก็จะเป็นหมอ40 แอมป์ครับ40 แอมป์ลวดแบน อันนี้ก็ครับกลางครับ โลโก้ครับ ขยายคือกันอยู่แต่ว่า บ่คือกัน เข้าใจปะ คือกัน เด็กฝึกงานเด็กฝึกงานครับ
คือกัน ไม่ ไม่มีคือกัน
ตัวนี้เรามีระบบ soft start ครับ ตอนเปิดขึ้นบอกกระตากครับตัวนี้นิ่งครับ ตัวนี้บ่มีครับเนี่ย ไฟบ้านมีเท่าไหร่ดึงไม่หมดตอนเปิดนี่ บ่มีระบบเพราะว่าบ่มีหม่องใส่แล้วครับตอนนี้เต็มแล้ว ประมาณนี้ครับ เรื่องกินไฟไม่ต้องถามครับ นี่ก็เป็นครับแหลมครับ ตัวนี้ครับกลาง ตัวนี้เป็นบอร์ดไดธรรมดาครับ บอร์ดไดตามสั้นธรรมดา ประมาณนี้ครับ ฝึกงานครับ ได้แล้วนะ เสียงกลางเสียงกลาง BM 300นี่กับ BM กันครับแต่ว่า BM 15 นิ้วครับ315 นิ้ว ไว้หน่อยๆครับ ว่า3 นิ้วครึ่งเลยครับ ครับ ดอกยี่ห้อเลย PA PCM ครับ โค้งปั๊ม ขาด แล้วไปแล้วไป
แล้วครับ
นาน โอ้หัวหน้ายังครับ ครับ
ตายหิวเขาอ่ะ
น่า หัวหน้าหิวเขาแล้วครับเอาดอกลำโพงออกกันหิวเขาครับ
โอ้ย
ตำม่วงครับเป็นมา
ลำโพงดำตอนเดียวเงย เมื่อยวันนี้
นี่ครับนี่ก็เสียงแหลมครับ จะใช้ network ครับผมนี่
หอมแดงหอมแดงกระเทียมกับพริกแกงพี่แกง
ครับเด็กฝึกงานก็ค่าตอบแทนผู้สาวอย่างเดียวครับ
บ่มีหรอกครับ
นั่น เบิ่งครับตู้ ฝนตกห้ำครับจนเทสขึ้นครับ นี่ครับท่านเซตออกไปครับ นี่ เป็นเทอร์โบครับเทอร์โบ18 นิ้วครับ ตู้ ตีเองครับผม